ผัวป่าก็งามโลด เป็นโสดก็งามเลยบ่ได้เงินดอซ้ำผัวคนมันคือซัวทิ่มเฮาไป หาไม่มันบ่ยาก เอาซ้ำซากก็ได้ตัว ภาษาผัวซื่อๆหาอย่างสิเอาสิเอา บ่ได้ขีดคิ้วบ่ได้เขียนตาบ่มีเวลาแต่งตัวงามๆคือเขา หากความสวยเป็นอุปสรรคต่อฮักเฮาก็เมิดคำเว้าแล้วแต่สิเฮ็ดโลดซา หุงข้าวล้างจานงานบ้านงานเฮือนก็มีแต่เฮาดูแลแทนเขาซุอย่าง ตากแดดหน้าดำแทนที่สิเข้าใจบ้าง ตากแดดหน้าดำแทนที่สิเข้าใจบ้างก็บ่เป็นหยังคันอ้ายว่าน้องบ่ดีก็บ่เป็นหยังคันอ้ายว่าน้องบ่ดี สวยเซ็กซี่ละเซ็กซี่แต่กี้ละแม่นไผจนได้ขับมอไซค์มาแล่นำอยู่ต้อยต้อยตอนสาวซ้ำน้ อย นอซ้ำหน่อยอายมาอ้อยเอาใจ บอกว่างามนอดนใจ อยากได้มาเป็นคู่สอน เป็นคู่สอน ตั้งแต่ได้เป็นคู่หัวหมอน ทุกฉากทุกตอนเริ่มบอกคือเก่าพอสาวคนใหม่ก็ลืมฮักสองเฮาปานน้องสิหัวซาผัวป่าก็งามโลด เป็นโสดก็งามเลยบ่ได้เงิดเด้อซ้ำผัวคนมันคือสัวทิ่มเฮาไป หาใหม่มันบ่อยาก เอาซ้ำซากก็ได้ตัว ภาษาผัวซื่อๆหาอย่างสิเอาสิเอา สิมัวเศร้า มัวเสียเวลา ให้เฝ้ามาปาปาปาน้องทิมไว้ไว้น้องสิได้เฝ้าไปหาเอาของใหญ่ๆให้คนเงินเมิดบ้าน ตั้งแต่ได้เป็นกูห่วมหมอน ทุกฉากทุกตอนเริ่มบอกคือเก่า พอสาวคนใหม่ก็ลืมฮักสองเฮาปานน้องสิหัวซาผัวป่าก็งามโลด เป็นโสดก็งามเลยบ่ได้เงิดเด้อซ้ำผัวคนมันคือสัวทิ่มเฮาไป หาใหม่มันบ่อยาก เอาซ้ำซากก็ได้ตัว ภาษาผัวซื่อๆหาอย่างสิเอาสิเอา สิมัว
ขวดนี้ให้ผิวอ่อนโยน ชมให้ลูกๆใช้ตั้งแต่เกิด ทั้งอาบทั้ง
กอดเขา กอดเขาอุ่นบ่ อายสมภาควันที่น้องพังให้สมน้อยไข่ห่างเนาอยู่บ่ ลอยแช่ทางข่าวยานผู้เบาเก่าน้องน้ำตาคลอย่านไปแล้วอายนั้นพอหากแขนขาคอคือน้องตอนนี้ เพิ่นดี เพิ่นดีนำบ่อายคันดีน้องก็สวงใจย่านเขาตัวอายไปเจ็บอีหลี ก่อนลบแชทออกน้องมีหยังบอกจากใจดวงนี้ ถึงเฮาเลิกกันนานปีผู้สาวเก่าคนนี้ยังคิดน้ำอายวัง วัง บายบายน้ำน้ำหอยคำวังเคียงหอยอิงวางได้ ยังคือทอดอยู่เด้อายเมื่อใดก็ได้บ่ลืมจากอย่างแม่นขาดห่วมคู่พลาบ่อยู่ให้เดินร่วมทางก็บ่ไปคิดไปขวางทางอายกับเขาให้อุกอ้างเอา ใจ กอดเขา กอดเขาอุ่นบ่